สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจนหญิงแก้วจะพามาดู snow ค่ะ เนี่ยตื่นมาค่ะ snow ตกค่ะ ดูค่ะนี่เดี๋ยวหญิงแก้วจะพาให้ดูชัดๆนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่งตื่นเต้นมากเลยวันนี้ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะอะไรนะคะ ปีนี้จะไม่เห็น snow แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ไปปลายเดือนมกราแล้วเนาะมันก็ยังตกอยู่ค่ะ แต่บางครั้งมันก็มีค่ะ ช่วงเดือนกุมภาตกก็มีนะคะ ก็เลยบังเอิญตื่นขึ้นมาเห็นลูกๆมาถ่ายรูป ดีใจ เดี๋ยวให้เพื่อนดูค่ะเนี่ยเห็นมองเห็นอยู่ค่ะนะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆค่ะ นี่ค่ะ ตกมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มจะก่อตัวแล้วค่ะ นะคะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้มีการลงไปออกไปเล่นสโนว์แล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้มันตกมาอีกสักพักนะคะ เดี๋ยวให้พามาดูตอนที่ เยอะๆค่ะ snow จะรีบให้ดูค่ะ ก่อนที่ฝนจะตกค่ะ เห็นเขาบอกว่าอาจจะมีสิทธิ์ฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยเด็กๆออกมาเล่นนะคะ รีบทาครีมค่ะเพื่อนๆ จะไปเล่นออกไปเล่น snow ค่ะ กลัว snow หมด กลัว snow จะไม่เหลือให้เล่นนะคะ กลัวฝนตกค่ะ ก็เลยรีบมา ทาครีม เสียงคนเปิดประตูไม่รู้ลูกป่ะ ไม่รู้ว่าลูกเข้าไปหรือเปล่า รีบมา วันนี้ใส่เสื้อคอตั้งนะคะ คอเต่า ค่ะว่า จะออกข้างนอก เสียงของใส่ลูกจะออกไปแล้วค่ะ ลูกออกตัดหน้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูสิ ไปแอบดูก่อนว่า เขาไปเล่นหรือเปล่า ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อะไร ข้างบ้านค่ะ สองคนพี่น้องไปเล่นอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ลูกเราจะไปจอยไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้โควิด เริ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะ นั้นสองบ้านนะคะ ก็ออกมาพร้อมกัน ก็ไฟกันแล้วนะ Hi.
รถของหญิงแก้วเต็มแล้วค่ะท่วมนะคะ บนหลังคาค่ะ ก็เยอะแล้วค่ะ ทาแป้งกันค่ะ ไม่ได้ทาอะไรมากค่ะ แฟนชอบพูดเล่นนะพูดตลกพูดโจ๊ก แต่โจ๊กของเขาบางครั้งก็ขำค่ะบางครั้งก็ไม่ขำ เขาก็ บางครั้งก็อนอยนะโจ๊กของเขา บางครั้งก็ขำ พอแล้วค่ะ ก็ เขียนคิ้วซะหน่อย คิ้วก็เหมือนกับข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำยังไงก็ไม่รู้ค่ะเป็นเพราะเวลาเราทาหน้าเรานวดหน้าป่ะเราก็ นั่นแล้วก็หนังตาก็ตก ค่ะ อายุมากละถ้าช่วงออกไปข้างนอกอ่ะผิวเราแห้งๆอ่ะจะเห็นชัดเลยว่าหนังตาตกเยอะมากเลยห้อย เลยแต่ถ้าอยู่ในบ้านเราทาครีมนะคะมันหน้าเราชุ่มชื้นมันก็จะดูดีถ้าช่วงไหน จะดูหน้าชุ่มชื้นหรือไม่ชุ่มชื้นดูที่ หางตาค่ะถ้าหางตาตกมากๆค่ะ แปลว่าผิวเราเหี่ยวค่ะมันความชุ่มชื้นไม่มีแต่ถ้ามันหน้ามีความชุ่มชื้น มันจะดูหางตาไม่ค่อยตกเท่าไหร่ค่ะเหมือนอย่างนี้ค่ะนี่เพิ่งทาครีมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูได้หนังตามจะดูไม่ตกมากแต่ถ้าพอเรา ออกไปข้างนอกนะคะช่วงบ่ายๆไปแล้วออกไปข้างนอกเนี่ยผิวมันเริ่มแห้งเพราะมันหน้าหนาวใช่ไหม จะเห็นรอยหางตาตกชัดมากเลยค่ะ โอเค ดูแก่มาก โอเค เอาแค่ นั่นนะคะ ไม่รู้หยุดตกก็ยังค่ะเนี่ย แค่นี้ค่ะหญิงแก้ว What's the matter? เสียงพ่อกับลูกรบกัน ลูกไม่ใส่หมวกหรือเปล่า ก็ลูกอุ่นไม่พอ อ๋อยังไงไม่รู้ทา แล้วมันยังไงไม่รู้ค่ะ ทาแล้วเหมือนมันไม่เสมอ เดี๋ยวทาไปทามาก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆค่ะหญิงแก้ว ทาตา ทาไปทามามันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นตอนแรกเราก็กะว่าจะทานิดหน่อยแคบๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นด้านนี้ก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นมา
Really?
อ่ะ ไม่เท่ากันไงไม่รู้ค่ะ Can you give her ski glove please? บอกให้เอา
I gave her your
Yeah.
ski gloves for Christmas.
No, ski one better. บอกให้ใช้สกีอันที่เป็นสกีมันกันน้ำนะคะ ถ้าเราไปใช้ไอ้ถุงมือธรรมดามันไม่กันน้ำมันก็จะเปียก จะได้พาไปเล่นหรือเปล่าน้อเนี่ย แต่งตาไม่เสมอกันสักที ค่ะ มันดูง่ายๆนะ บางทีก็ง่ายบางทีก็ทำไมวันนี้มันดูยากอย่างทาไม่เท่ากันสักทีค่ะ เท่ากันยัง เท่ากันเนาะ พอแล้วล่ะ ตาแก้มนิดนึง พอแล้วเนาะ ปกติแล้ว หญิงแก้วก็ ชอบนะคะ snow แต่ว่าเวลาไปสกีอย่างเงี้ยหญิงแก้วชอบ snow ค่ะแต่ว่ากลัวค่ะกลัวตอนที่รถขึ้นเนาะน้องเพื่อนๆลองนึกสภาพสิคะว่า snow เวลาเราไปเล่นสกีเนาะ snow มันก็ต้องอยู่ยอดเขานะคะยิ่งยอดสูงเท่าไหร่ snow มันก็จะยิ่งเยอะใช่ไหมคะ และนึกถึงพื้นดินราบๆแล้วก็รถนะคะช่วงรถบัสคันใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ snow เต็มถนนอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รถก็ค่อยไต่ขึ้นแล้วก็มันก็ต้องเป็นซิกแซกโค้งไปอย่างงี้โค้งมางี้ขึ้นเขาไปอย่างเงี้ยค่ะนึกสภาพดูสิหญิงแก้วกลัวมากเลยค่ะตอนที่รถขึ้นกับรถลงค่ะเวลาไปสกีแล้วก็บางทีถ้าไปเจอจังหวะที่รถสวนกันมาอีกเนี่ยโหเสียวค่ะเพราะว่ามันก็ต้องทางมันเล็กอะค่ะทางมันไม่ได้ใหญ่มากมันพอแค่ประมาณว่ามันมีบางช่วงที่พอที่จะเบียดสวนกันได้เนาะบางช่วงมันก็ไม่สามารถสวนกันได้และนึกสภาพถึงว่า รถทัวร์เนาะรถบัสคันใหญ่ๆนะคะถ้าเกิดมีรถบัสรถทัวร์ขึ้นไปแล้วก็มีแค่รถธรรมดารถเก๋งสวนมันยังไม่เท่าไหร่นะยังพอเบี่ยงได้แล้วหนึ่งสภาพสิถ้าสมมติว่ารถทัวร์ขึ้นแล้วรถทัวร์ลงเงี้ยมันมาสวนกันเงี้ยรถใหญ่สองคันอย่างเงี้ย เคยเจอครั้งหนึ่งค่ะโอ้โหบังเอิญแต่ตอนนั้นเขาก็มาโค้งกันตรงที่หัวโค้งมันจะใหญ่นิดนึง โอ้ยเสียวค่ะเสียวมากๆเลยแก้วไม่ชอบเลยชอบค่ะชอบไปสกีแต่ว่าไม่ชอบตอนที่ขึ้นรถขึ้นรถลงเนี่ยค่ะแก้วจะกลัวมากใจจะวิวแบบ กลัวค่ะ กลัวรถตก นะคะกลัวรถตกมานี่ก็ไม่เหลือค่ะก็ไปหมดเลย ก็ snow จริงๆแล้วอะ มันก็ไม่หนาวมากนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดโอ้โหพอ snow มาแล้วมันจะหนาวมากมันก็หนาวอาจจะหนาวกว่าเดิมปกติแต่ถ้าเราไปสกีนะคะชุดสกีเนี่ยมันเขาทำมาเพื่อไอป้องกันความเย็นโดยเฉพาะพอเราใส่เสื้อสกีนะคะใส่แค่เสื้อเนี่ยคอเต่าเนี่ยตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เสื้อสกีตัวเดียวแจ็คเก็ตทับนี่ก็อุ่นค่ะนะคะหรือไม่ถ้าใครกลัวหนาวก็ใส่เสื้อแบบตัวเหมือนเสื้อตัวในข้างในคอกลมข้างในตัวหนึ่งนะคะสำหรับที่เขาใส่ที่มันเป็นฟลีซตัวหนึ่งนะแล้วก็ใส่อย่างนี้อีกตัวหนึ่งแล้วใส่ตัวนั้นก็ไม่หนาวแล้วค่ะอุ่นมากเมื่อก่อนนี้สมัยแก้วหญิงแก้วยังไม่เคยไปใหม่ๆก็คิดว่าโหไป snow เอาไปสกีครั้งแรกคิดว่าโอ้ยต้องหนาวแน่เลยกลัวมากเลยเนาะรีบพาไปซื้อขนกันไปซะเยอะแยะเลย ว่าหนาวค่ะแต่พอไปจริงๆแล้วไม่ได้หนาวมากค่ะนะคะและยิ่งเราเดินเดินด้วยนะคะเดินขึ้นเขาไปอ่ะพอเราเดินไปสักพักเนี่ยเราเหงื่อเราร้อนเนี่ยบางทียังต้องถอดเสื้อโค้ทออกเลยค่ะ ฮะจริงแล้วก็ ไม่หนาวมากค่ะ ถ้าใครเสื้อโค้ทเสื้อสกีนี่ก็ จบเลยไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สบายสบายแล้วก็เสื้อกางเกงสกีนี้ มันก็หนาค่ะ เสร็จแล้วเนาะ ก็ วัสลีนทาวัสลีน วัสลีนนี่ไปขอลูกมา <laughs> ของตัวเองลิปกลอสของตัวเองหมดค่ะไม่ใช่ไปซื้อไปขอลูกมาเมื่อเอิญช่วงคริสต์มาสแฟนก็ซื้อวัสลีนอย่างเงี้ยให้ลูกเป็นกล่องอาจจะมีอยู่4อันมั้งข้างในหญิงแก้วก็ขอเข้ามาอันหนึ่งนะคะก็ ปากหญิงแก้วจะแห้งค่ะเพราะว่า หน้าหนาวด้วย นี่จะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งว่า วัสลีนเนี่ยมันดีมากค่ะ เล่าถึงสมัยท้องเนาะเมื่อก่อนนี้หญิงแก้วท้องลูกคนแรกเนาะหญิงแก้วก็ไม่รู้หญิงแก้วก็ไปซื้อ น้ำมันซื้อครีมสำหรับทาท้องไม่ให้ท้องแตกเนาะ ไปซื้อมายี่ห้อแบบดังๆแพงๆมากเลยค่ะนะคะแต่ทาไปมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ค่ะทีนี้ เราไปหาหมอนะคะ หมอที่นี่นะคะหมอที่นี่เขาก็บอกว่าให้ใช้วัสลีน หญิงแก้วมาใช้วัสลีน นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะท้องมันไม่แตกมันได้ผลกว่าและวัสลีนนึกถึงนะวัสลีนมันไม่ได้แพงอะไรเนาะมันถูกๆแต่ว่าประสิทธิภาพมันดีค่ะดีกว่าหญิงแก้วว่ามันดีกว่าไอ้ยาที่เขามาโฆษณาขายแพงๆให้เรานั่นอีกค่ะนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ท้องหรือมีลูกมีหลานนะคะที่ว่าเขาท้องหรืออะไรนะคะบอกเขาเนี่ยให้เขาใช้วัสลีนนะคะวัสลีนตัวเดียวนะคะทาไปเลยค่ะตรงไหนก็ได้วัสลีนนี่ดีจริงๆค่ะทาแล้วไม่แตกเลยค่ะนะคะไม่มีปัญหาเลยก็ไปลองดูนะคะเดี๋ยวเราไปเล่น snow กันค่ะไปแล้วเสร็จแล้วเนาะไปเล่น snow ใส่เสื้อสกีเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันกันน้ำเนาะมันก็กะว่าจะนั่นแต่ว่า จะใส่หมวกไว้ซะหน่อย เพราะว่าอันนี้พอใส่ไปแล้วหัวมันจะหลวมๆเงี้ยค่ะ หาหมวกมาใส่ไม่ให้มันหลวม ใส่ใบไหนดีเนาะใบนี้ดีไหม อันนี้ก็ ใส่แล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะ อุ่น อุ่นมากอันนี้ก็ดี ใส่หรือว่า จะเอาอันนี้ดี เขาเรียกอะไรกันเนี่ย <laughs> มีปากอันนี้ไปซื้อมาที่สกีรีสอร์ทนะคะ อันนั้นไปสกีมาก็เลยไปซื้อมาตัวนี้ เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้ เป็นยังไงเอ่ย <laughs> น่าสงสาร ต้องมีหางด้วยค่ะ อันนี้มันต้องใส่ไม่ต้องคลุมเนาะถ้าคลุมแล้วมันก็ไม่ได้เนาะ อ๋ออย่าเลยเอา ตัวใหม่เหอะ <laughs> ไม่ได้เรื่องแล้วตัวนี้ หรือเอาตัวนี้ธรรมดา ธรรมดาคลุม คลุมมันใหญ่มันก็จะไหลลงมา เรื่องเยอะจังเลยค่ะ จะออกไปแค่เล่น snow เนี่ย อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้ถ้าจะ อันนี้ดีกว่า สรุปแล้วเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ โอเคละ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ หนามากเลยค่ะเพื่อนๆ ดู snow ดูใกล้ๆ นี่ snow แบบใหม่ๆเลยนะคะ เนี่ย แบบเป็นปุยฝ้ายเลยค่ะ เป็นปุย เลย ดู snow นะคะ หนาแล้วค่ะ หนาเยอะมากเลย This is a violation. Oh, but way quicker. Wait, way quicker. Wait, way. Let's see who quicker. Quicker.
Oh, I mean, when we need a tissue. Yeah, it not to be. น้ำมูกไหลค่ะเพื่อนๆหนาวแต่ก็สนุกดี
What type of tissue?
What do you mean?
Doesn't matter. Smile. Oh.
Wait, I can make my own snowfall.
Uh-huh. Oh. Oh.
Oh. <laughs>
Yeah. There's your funny nose.
Scare me. อ๋อแฟนออกมา แล้วค่ะ
I think I might knock someone else <laughs> out with these.
<laughs> Why don't you close the door?
Because teacher's coming.
<laughs> ดูค่ะ Oh, don't hit mommy. No, no, no. <laughs> No, no. ดูรถค่ะ Come on. Come on, selfie. Come selfie. Oh, no. <laughs> แฟน No, no, not me. I'm her.
Can we throw it in the cars?
<laughs> Come on, selfie. With snow. Come on.
Right.
With snow, quickly. Selfie with snow. Oh! <laughs> Don't be too big. ค่ะ Oh! Big one. <laughs> Oh, very good. Very good one.
Yeah. Okay, you wait.
No, my one.
He threw that at me. He threw that at me.
Very good, ready? Quick, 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 run, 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 run.
That's too large, that.
Run, run, run. In the and I as well.
You threw a really big one at me.
What is wrong with you? Got a big one.
The same stuff there.
สนุกค่ะเพื่อนๆ หนาวมากเลยค่ะ โอ้หนาว หนาว หนาว ขนาดนี้เราใส่ถุงมือสำหรับเล่นสกีแล้วนะคะ ก็เอาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าพอเราจับ snow ไปสักพักนึงนะคะ น้ำมันก็เริ่มแบบจะซึมเข้ามาข้างในนะคะ ก็เลยแบบมันก็โดนมือเรา แล้วมันก็เย็นค่ะ เย็นเอาไม่อยู่เลย โอ้หนาวแบบหนาวแบบชาเลยค่ะ เนี่ย ก็เลย ลูกคนกลางไม่ได้ไปด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีการเรียนการละครวันนี้พอดีเลย ก็เลยไม่ได้ไปเล่นด้วย เดี๋ยวสักพักนึงก่อนค่ะ ให้นิ้วมันหายเย็นก่อน เดี๋ยวเข้าไปใหม่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน หลังบ้านก็หนาเหมือนกันค่ะ
So we've got 1, 2, 3, 4, 1. You be in my heart. You be in my heart. From this day on. And then our top sopranos, so not the ones that we've said. Back of the tongue. Whereabouts in the back of the tongue? Back of the tongue.
<laughs> I got that. I got you. <laughs>
<laughs> เอ้า ไอ้เฮ็ดมาไม่ค่ะ เดี๋ยวดูโอ้ no <laughs> Careful oh no
Right.
ดูค่ะ กิ่งไม้ สวยเชียว มองไม่เห็นหน้าเนาะ เอาออกมา <laughs> เออ เห็นหน้าหน่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาดู snow นะคะ ก็สนุกกันพอประมาณแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ และยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงแก้ว UK ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ